สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะบอกว่ามีความตื่นเต้นมากๆกับไอเทมที่จะมาแชร์ทุกคนได้ฟังกันนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่แบบ รู้สึกใช้แล้วว้าวตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะทุกคนปุ่นใช้มาต่อเนื่องแล้วนะคะรู้สึกเห็นผลเห็นความแตกต่างเลยทุกคนเห็นไหมว่าผิวปุ่นวันนี้ดูแบบมีความฟูสุขภาพดีมากๆที่สำคัญนะคะสารบำรุงของเขานี่มีความน่าสนใจมากๆด้วยแล้วก็ปุ่นว่าตอบโจทย์ปัญหาผิวตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ที่มีปัญหาผิวเยอะๆแบบเราๆกันเนี่ยนะคะดีมากๆเป็นตัวนี้ค่ะ APIS Ignite Skin Serum Milky Booster Pro นะคะซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะเป็นเซรั่มที่มันมีความเป็นน้ำนมเป็นตัว booster นะคะมาดูหน้าตาของเขากันนะคะก็คือจะเป็นขวดแก้วแบบนี้นะคะมีสองขนาดนะก็คือจะมีขนาดทดลอง สี่มิลลิลิตร แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีขนาดใหญ่นะอันนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะตัวขวดเขานะคะจะเป็นขวดแก้วใสนะเราจะเห็นตัวเนื้อเซรั่มน้ำนมข้างในเลยนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะมี dropper มาให้นะคะทั้งตัวขวดใหญ่แล้วก็ตัวเล็กเลยนะใช้งานง่ายนะคะสะดวกเซรั่มตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อน้ำนมแบบนี้เลยนะคะพอเราเกลี่ยลงที่ผิวเนี่ยเห็นไหมคะมันจะซึมไวมากๆวุดเข้าผิวไปเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ แล้วตัวนี้คือจะเป็น texture ที่เขาจะไม่ได้แห้งไปกับผิวแบบนั้นนะคะมันจะทิ้งความเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่ที่ผิวเนอะซึ่งตรงนี้ดีมากๆปุ่นชอบมากๆแล้วก็คนที่เริ่มมีอายุหรือว่าคนที่ผิวแห้งแบบปุ่นเนี่ยจะต้องชอบตัวนี้แน่เลยเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกผิวเนียนนุ่มแล้วก็อิ่มฟูชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ใช้เลยตัวนี้ texture เขาดีมากๆเลยค่ะสำหรับการใช้งาน booster ตัวนี้นะคะเพื่อให้มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยแนะนำให้เขย่าขวดทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะแล้วก็หยดลงที่ผิวได้เลยนะซึ่งจะใช้ตัวนี้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนเลยนะคะสามารถใช้เดี่ยวๆหรือว่าจะใช้คู่กับตัวสกินแคร์บำรุงที่เราใช้อยู่ตามปกติเลยได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้บอกไปว่าเนื้อเขาบางเบานะเพราะฉะนั้นพอใช้บำรุงหลายๆตัวเนี่ยก็คือไม่ได้เพิ่มความหนักนะคะยังให้ความสบายผิวอยู่นะแล้วก็ให้ความบำรุงที่ดีมากๆบางวันปุ่นใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็ยังผิวอิ่มฟูชุ่มชื้นดีอยู่มากๆเลยยิ่งถ้าใช้คู่กับตัวอื่นก็จะยิ่งเสริมให้แบบหน้ายิ่งอิ่มฟูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับจุดเด่นตัวนี้นะคะก็คือหลักๆเลยเนี่ยช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนภายในเจ็ดวันเลยนะคะซึ่งอันเนี้ยปุ่นเห็นด้วยนะเพราะว่าปุ่นใช้แล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกๆรู้สึกเลยว่าหน้ามันมีความอิ่มฟูแล้วก็แบบดูแบบชุ่มชื้นสุขภาพดีมากๆทุกคนอันนี้คือดีเลยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะช่วยลดริ้วรอยได้ภายในยี่สิบแปดวันนะคะตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของผิวกระชับแล้วก็เต่งตึงขึ้นด้วยนะคะรวมถึงช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนที่ในผิวชั้นในของเราได้ถึงเก้าชนิดเลยซึ่งปุ่นก็เห็นด้วยเลยนะเพราะว่าตัวนี้พอใช้แล้วเนี่ย จับผิวเนี่ยมันมีความแบบแน่นอิ่มนะคะแล้วก็มีความเด้งรับกับมือมากขึ้นผิวมันจะรู้สึกแบบ firm ขึ้นไม่หลวมนะคะแล้วก็ไม่โรยด้วยแล้วตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นพลังงานในเซลล์ผิวด้วยนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มอิ่มฟูแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะรวมถึงทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงกลับมาสุขภาพดีนะแล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวของเรานะคะจากความเสียหายจากการไปเจอแสงแดดรังสี ยู วี นะหรือว่าความแก่ของเรานะคะสำหรับตัวนี้นะคะคืออ่อนโยนอยู่แล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมาสกัดเย็นเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยแล้วก็ไปอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออ่อนโยนแน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่มั่นใจได้เลยคือเขาไม่มีพวกพาราเบนแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าสเตียรอยด์รวมถึงซิลิโคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยนะคะคนผิวแพ้ง่ายปุ่นว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวเซรั่มเนื้อน้ำนมตัวนี้ข้างในมีสารบำรุงอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวปุ่นจะคัดตัวเด็ดๆเน้นๆมาให้ดูกันเลยว่าในนี้ใส่อะไรลงไปบ้างแล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะมาที่สารบำรุงตัวแรกเลยนะคะตัวนี้เด็ดดวงมากๆไม่พูดถึงไม่ได้นะคะนั่นก็คือเตตะเปปไทด์ชนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตเขียนชื่อไว้ด้านล่างนะคะเพราะว่ากลัวจะอ่านชื่อเขาผิดนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือมีความเป็น natural เลยสกัดจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยคือเขาใช้นวัตกรรมพิเศษในการสกัดออกมานะแล้วก็ได้รับการรับรองจาก ไอ เอส โอ ในยุโรปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยดีงามมากๆนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนที่ผิวชั้นในได้ถึงเก้าชนิดเลยนะคะก็คือจะเป็น Mohawk Protein นะซึ่งมันจะมีโครงสร้างคล้ายๆกับผิวเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่จัดเรียงโครงสร้างของผิวเราเนี่ยให้ใกล้เคียงกับผิวเราในวัยเยาว์นะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของผิวที่ดูแบบอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้นพอใช้ต่อเนื่องนะคะผิวจะดูแข็งแรงจากภายในแล้วก็สุขภาพดีค่ะสำหรับตัวถัดมานะคะก็คือ Bacillus Ferment นะคะสำหรับตัวนี้นะคะสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็คือเป็นสารสกัดจากจุลชีพใต้ท้องทะเลนะคะถึง สามพันสี่ร้อย เมตรเลยนะเรียกง่ายๆว่าใกล้จุดเยือกแข็งเลยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างพลังงานให้เซลล์ผิวนะคะจะทำให้ใบหน้าเราเนี่ยได้รูปมากขึ้นมีความกระชับแล้วก็ firm ขึ้นค่ะและอีกสารบำรุงหนึ่งนะคะก็คือ Bifida Ferment Lysate นะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัวแบบยอดฮิตเลยนะของพวกสกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยจะชอบใช้เจ้าตัวนี้นะคะซึ่งมันจะช่วยได้ดีมากๆในเรื่องของการลดริ้วรอยผิวอิ่มฟูชุ่มชื้นนะคะช่วยยกกระชับผิวนะแล้วผิวมีความเนียนนุ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากพวกมลภาวะต่างๆเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะหรือรังสี ยู วี และอีกสารสกัดหนึ่งนะคะที่เด็ดมากๆเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากเห็ดชนิดหนึ่งนะคะที่ขึ้นอยู่ใต้ต้นสนพันปีนะซึ่งตัวนี้จะเป็นพืชชนิดเดียวเลยนะคะที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อของมนุษย์นะมันจะช่วยได้ดีนะคะในเรื่องของการฟื้นฟูซ่อมแซมสมานผิวต่างๆนะคะรวมถึงช่วยในเรื่องของรูขุมขนด้วยนะทุกคน มันจะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเล็กลง แล้วก็มีความกระชับมากขึ้นนะคะ ผิวดูละเอียดขึ้น และอีกสารสกัดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Hydrolyzed Royal Jelly นะ หรือว่านมผึ้งนะคะ ตัวนี้จะดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการลดอาการอักเสบ แล้วก็ระคายเคืองที่ผิวของเราได้อย่างดีเลยค่ะ มาสรุปผลการใช้กันบ้างนะคะ ก็ตามคอนเซปต์เดิมเลยว่าต้องใช้เองจริงๆนะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังจากการใช้จริงนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะสำหรับ APIS ตัวนี้นะ ใครเป็นคนที่ผิวแห้งแบบปุ่นเนี่ยน่าจะต้องชอบกันเลย เพราะว่าให้ความเนียนนุ่มชุ่มชื้นที่ผิวดีมากๆ แล้วก็ผิวอิ่มฟูดีนะคะ แล้วก็ปุ่นชอบมีอาการแห้งลอกเป็นประจำหลังใช้เจ้าตัว APIS ตัวเนี้ยอาการแห้งลอกหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่ชัดเจนนะคะ ก็เป็นเรื่องของรูขุมขนข้างแก้มตรงเนี้ยคือมีความกระชับแล้วก็ดูเล็กลงริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็ดูจางลงด้วยนะคะ ถือว่าช่วยตอบโจทย์ปัญหาผิวของคนวัย สามสิบ สี่สิบ หรือวัย ห้าสิบ อัพอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะทำให้ผิวอิ่มฟูแล้วก็เนียนนุ่มสุขภาพดีด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็คนผิวมันก็ใช้ได้ด้วยนะ เพราะว่า texture ของเขาไม่มันแล้วก็เหนอะหนะผิวค่ะสำหรับใครที่สนใจนะ ก็ลองไปหามาใช้กันดูนะคะ ปุ่นแนะนำเลยว่าดีจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นขนาด สี่มิลลิลิตร นะ ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขามีโปรอยู่ด้วยนะ ถ้าซื้อขนาดเต็ม สามสิบมิลลิลิตร นี้นะคะ เขาก็จะแถมขนาดทดลองตัวนี้ไปเลยนะ หนึ่ง ชิ้นฟรีนะคะสำหรับใครที่สนใจไปดูได้ที่ Facebook ของเขาเลยนะ เดี๋ยวแปะช่องทางไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นก็มาสรุปให้ฟังสำหรับแบรนด์สกินแคร์ที่ปุ่นว่าแบบดีมากๆ แล้วก็อยากแนะนำนะ เพราะว่าใครที่เป็นสายแบบชอบสกินแคร์บำรุงผิวที่แบบให้ความบำรุงที่ล้ำลึก แล้วก็ปุ่นว่าดีเทียบเท่ากับ counter brand ได้เลยนะ ถือว่าใช้ดีมากเลยนะคะ ก็อยากแนะนำให้ไปลองหามาดูกันนะคะ
ท้ายคลิปนี้นะคะมีของมาแจกกันอีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ของปุ่นนะคะแล้วก็อยากใช้สกินแคร์ของ APIS เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่แชร์คลิปวิดีโอนี้ไปที่หน้า Facebook นะคะแล้วก็อย่าลืมตั้งเป็นสาธารณะด้วยแล้วก็ capture หน้าจอไปให้ทาง APIS นะคะรับฟรีไปเลยทันทีขนาดทดลองหนึ่งชิ้นค่ะเฉพาะสามสิบท่านแรกเท่านั้นนะคะส่วนกติกาแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวปุ่นจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะยังไงลองไปดูกันได้ค่ะ
วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะที่แบบหาพวกบำรุงเติมความชุ่มชื้นลดริ้วรอยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะวันนี้ปุ่นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย